ที่ดินแบ่งขายผ่อนได้จังหวัดนครนายก สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแบ่งขายแปลงเล็กๆ ผ่อนได้ด้วยนะครับ ผ่อนได้ สามสิบหก งวดหรือ สาม ปี อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ และก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร เริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง เจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ ตลาดอำเภอบ้านนา สิบสอง กิโล โรงพยาบาลบ้านนา สิบสาม กิโล ใครที่สนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามนัดชม เข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ที่ดินก็จะเหมาะทำบ้านพัก ทำบ้านสวน ทำการเกษตร เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ตารางวา แปลงเล็กๆ กระทัดรัดน่ารักเลยนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาท ส่วนราคาเงินผ่อนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ผ่อนได้ยาวๆ สามสิบหก งวดหรือ สาม ปีเลยนะครับ วางดาว ห้าหมื่น บาท เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะครับ จะปลูกต้นไม้ ปลูกบ้าน ทำสวน ทำได้เลยนะครับ ฟรีถมดินให้ด้วยนะครับ ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็เดินให้ถึงหน้าแปลงเลยนะครับ ผ่อนเบาๆกับเจ้าของโครงการ เดือนละ หกพัน นิดๆ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ด้านหน้าโครงการติดถนนคอนกรีตสาธารณะเรียบคลอง เป็นคลองชลประทาน มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนถนนโครงการกว้าง แปด เมตร กว้างมากเลยนะครับ รถสวนกันได้อย่างสบาย ถนนโครงการก็จะทำเป็นถนนหินคลุกและก็ยกให้เป็นถนนสาธารณะนะครับ ต่อไปหน่วยงานราชการ องค์การบริหารส่วนตำบล ก็จะมาเทคอนกรีต หรือเทถนนลาดยางให้ในอนาคตนะครับ แยกจากถนน สี่เลนเส้นหลัก บ้านนาแก่งคอย หมายเลข สามสองสองสอง เข้ามาประมาณ ห้า กิโล ห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปร สิบหก กิโล แหล่งท่องเที่ยวชะอม น้ำตกมิตรภาพบึงไม้ หรือสะพานไทยลาว สิบสี่ กิโล ส่วนลักษณะของพื้นที่และภูมิทัศน์นะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบ พื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมนะครับ ภูมิทัศน์บรรยากาศงดงาม วิวเขาล้อมรอบอากาศดี มีทะเลหมอกอยู่บนภูเขา เข้าตำราหน้าน้ำหลังเขานะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆ วิวสวยๆ อากาศดี อยู่ใกล้กรุงเทพ ไม่ควรพลาดที่ดินแปลงนี้นะครับ จะซื้อเก็บไว้ หรือซื้อเก็งกำไร ซื้อไว้ได้กำไรแน่นอนนะครับ ที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาไม่แพง แถมผ่อนได้อีกตั้ง สาม ปีนะครับ ใครที่สนใจ ติดต่อสอบถามนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ